เอ็ม วี เพลงนี้นั่นเองซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนั่นเองนะครับ Group of Death หรือว่า จี โอ ดี จาก Slot Machine นั่นเองนะครับการันตีได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองของปีนี้แน่นอนนะครับด้วยทุนสร้างกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนั่นเองสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมดีเจอ๋องเขมรัตน์สุนทรนนท์นะครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานของภาพยนตร์วันนี้นั่นเองนะครับปิดเมืองล่า Pattaya Heat ครับ เมื่อกี้นี้ครับเราก็ได้เห็นแล้วว่าทีมนักแสดงเนี่ยพร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยกันบนเวทีวันนี้นั่นเองก่อนจะไปชมภาพยนตร์กันนะครับมาพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับยกแก๊งมาเลยขอเสียงดังต้อนรับทีมนักแสดงจาก Pattaya Heat คุณอนันดานะครับคุณก๊อตนะครับพี่น้อยนะครับพี่เอก คุณลีออนนะครับ และคริสตินด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ ตื่นเต้นนะครับเรียกว่าเป็นการมาเจอกันนะครับของทีมนักแสดงที่เรียกว่า สุดๆตัวพ่อตัวแม่ของวงการบันเทิงเลยจริงๆจะมีคุณพลอยเชอร์มานอีกคนหนึ่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มานะครับเอาล่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเป็นทางการกับปิดเมืองล่า Pattaya Heat ในค่ำคืนนี้นั่นเองเดี๋ยวให้ทุกคนแนะนำตัวแบบสั้นๆง่ายๆภายในห้าวิ ได้ไหมครับพี่ ได้นะครับพร้อมนะครับเริ่มครับ
ผมชื่อน้อยนะครับ น้อยวงพลูนะครับ แสดงเป็น character ชื่อว่าหง
โอเคหกครับ
เอ่อผมก๊อตนะครับ เล่นเป็นทศครับผม
ครับผมคุณก๊อตครับ
ครับ สวัสดีครับอนันดานะครับ เล่นเป็นไซมอนครับ
นี่แฟนคลับอยู่ตรงนี้เสียงดังเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ คริสตินโกสตินรับบทเป็นฟ้าค่ะ
คริสติน
ธเนศฮะเล่นเป็น ชัดชัย
พี่เอกธเนศครับ
Hello, สวัสดีครับ My name is Leon. I play Leon.
และคุณลีออนนั่นเองนะครับผู้กำกับของเรานะครับเอาละครับก่อนจะไปคุยกับนักแสดงทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตถามคุณลีออนกันก่อนดีกว่านะครับผู้กำกับของเรา หลายคนคิดครับว่าทำไมไม่ใช่กรุงเทพทำไมไม่ใช่เชียงใหม่ทำไมต้องเป็นพัทยาครับคุณลีออนครับ
Okay, I'm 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 gonna speak Chinese. 呃，对于我来说，呃，芭提雅是一个不一样的城市。它在白天的时候和它在晚上的时候有着非常强烈的不同。
ก็คือว่าทางผู้กำกับรู้สึกว่าพัทยาแตกต่างกับเมืองที่อื่นนะครับกลางวันจะอีกแบบหนึ่งกลางคืนจะอีกแบบหนึ่งนะครับผม
在白天的时候，它非常的柔软的，非常的呃放松；但是在晚上的时候，各种各样的语言、各种各样的色彩、各种各样的文化都汇聚在一起。
ก็คือตรงกลางวันจะรู้สึกพักผ่อนได้รู้สึกซอฟต์มากเป็นกับครอบครัวนะครับผมแต่ว่าถ้ากลางคืนจะมีชีวิตชีวามีสื่อสารมีวัฒนธรรมมีหลายชั้นมีหลายแบบนะครับผม
所以，我认为在亚洲没有第二个城市能够像 Pattaya 一样。
เอ่อทางผู้กำกับรู้สึกว่าในเอเชียไม่มีเมืองไหนเหมือนพัทยาขนาดนี้นะครับเขาก็เลยรู้สึกเรียกว่าพัทยาครับผม
นะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นพัทยานั่นเองกลางวันแบบหนึ่งกลางคืนอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งคำถามครับแล้วทำไมต้องมาเฟียครับ
OK 啊，啊，黑帮是呃，黑帮只是这个电影的一个类型。我相信啊，我们每一个角色都不全是黑帮。
เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับมาเฟียอย่างเดียวนะครับมีนักแสดงมีหลากหลายนะครับผม
啊，我我希望观众更多的能看到的不是黑帮的那一部分。
หวังว่าทุกคนตอนเข้าโรงหนังชมโรงหนังก็คือไม่ได้โฟกัสแค่ลงเออเป็นมาเฟียอย่างเดียวนะครับ
ครับผมก็เรียกว่าดูหนังเรื่องนี้ไม่ได้แค่มาเฟียอย่างเดียวเพราะว่ามีหลายรสชาติเลยถ้าเกิดได้ฟังข้อมูลมาเนี่ยจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเห็นเลยว่ามีถึงสี่อรรถรสด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรสชาติแรกครับ Dark Comedy หรือว่าตลกร้ายนั่นเองจะถามใครไปไม่ได้นอกจากคนนี้นะครับคุณอนันดาครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามัน Dark Comedy ยังไงครับเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับ dark comedy ฮะ
ครับ
ผมว่าไอ้ dark comedy คือคนที่คิดคอนเซ็ปต์ให้แต่งตัวมาเฟียเนี่ย ร้อนชิบหายเลย ร้อนก็ร้อนมองก็ไม่เห็นมืดก็มืด
เออร้อนตลอดเราต้องทนนะพี่
แต่เห็นทุกคนก็ใส่แว่นอยู่ไม่อยากถอดไงเลย
เออ ครับ
ไม่เมีย
นอกจากเรื่องเสื้อผ้าแล้ว
เมีย เมียเขาเลือกชุดมาให้ผม
เมียเลือกให้
ก็เลยก็ต้องใส่นะกี่
ก็ต้องใส่หน่อย
กี่ชั้นก็ต้องใส่ฮะ
คือทีมงานเลือกยังไม่เชื่อเท่าเมียเลือกถูกไหมครับ
ครับครับอันนี้อะไรฮะสิ่งเหลือเชื่อฮะคือคือสิ่งที่ dark comedy ฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่มุกอันนี้เรื่องจริงๆนี่จริงๆในเรื่องนี้คือผมว่า
อันนี้เรื่องจริงเหรอฮะ เหลือเชื่อไงครับพี่
คือ คือมันไม่มีใครเล่นเป็น comedy อยู่แล้ว
ครับ
คือตัวละครมันไม่ใช่ comedy แต่ว่ามันอาจจะด้วยความบ้าบอคอแตกของเหตุการณ์ ว่าแบบไอ้ตัวละครบ้าๆพวกนี้เขามันมาผูกเรื่องมันมาผูกกันยังไงวะเนี่ยมันเลยกลายเป็น
อ่า
dark comedy
ครับ
แต่ว่าไม่มีใครเล่นตลกแน่นอน
อืมเข้าใจมันก็เป็นการโคจรกันมาของทุกตัวละคร
เรื่องนี้ ใช่ครับ
พอมันมาเจอปั๊บเฮ้ยมันตลกร้ายว่ะ
มัน มันอาจจะตลกแบบ ไอ้เหี้ยเกิดขึ้นได้ไงวะ
อ่า แบบนี้ซะมากกว่า
ใช่คือผมอ่านบทผมก็จะอ่านไปแล้วแบบไอ้เหี้ยใครเขียนวะเนี่ย
เออ ก็หันไปถามคุณลีออนเลยใครเขียน
ไม่ ไม่แต่ว่า แต่มันสนุกตรงนั้นแหละครับผมชอบตรงที่ว่ามัน
ครับ
คือคนก็ถามผมตลอดว่าช่วยนิยามหนังเรื่องนี้หน่อยผมก็แบบ มันคือหนัง สนุกเหี้ย
เขาบอกเป็นบูกวนโอยจริงไหม
อะไร
เป็นบูแบบกวนโอยอย่างนี้จริงป่ะ
มัน ใช่มันมีมันเป็นหลากหลายอารมณ์แต่ผมแค่ผมผมแค่รู้สึกว่าวิธีการเขียนบท
ครับ
วิธีการเล่าเรื่องมันมีอะไร
ครับ
มันมีอะไรแปลกใหม่มากแล้วก็ที่ผมบอกว่าผมอ่านไปแล้วแบบ เชี่ยมัน
อืม
มันเขียนอย่างนี้ได้เว้ยเออน่า
มันได้ด้วยเหรอ
เออน่าสนใจว่ะอย่างเงี้ย
ครับ มันได้ด้วยเหรอยังไงเดี๋ยวต้องรอไปดูในภาพยนตร์นะครับรับบทเป็นมาเฟียพัทยาเป็นยังไงครับมันตรงกับชีวิตเราไหมครับพี่
ไม่อันนี้ได้คลายปมหมดทุกอย่างเลยฮะ
ได้คลายปมเลย
มีมีอะไรอยู่ในใจมีอะไรค้างคาใจมีอะไรไม่พอใจจากที่บ้านหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็มาลง
ครับ <laughs>
มาลงที่หน้าเซตฮะ
เก็บที่บ้านมา
ใช่ใช่
มาลงที่นั่นแล้วทำไมคุณไม่เป็นมาเฟียที่บ้าน
อยู่อยู่กับพี่ <laughs> ตายสิคะ
<laughs>
อยู่ที่บ้านก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ
จอยจอ
อ๋อได้เลยค่ะ
อ่า
แล้วพอมากองไทยมึงตาย
เออ
ฉัน อย่างเงี้ย
เออ
นะครับก็
มันคือความเก็บกดจากบ้าน
ก็ก็ เป็นบทที่น่าจะบำบัดที่สุดในชีวิตแล้วครับ
ครับผมก็เรียกว่าเมามันอินกับ character เลยมาเฟียพัทยานะครับรสชาติแรกผ่านไปครับรสชาติที่สองรสชาติเท่อันนี้ก็ต้องเป็นคนเท่ๆต่อเท่สุดบนเวทีพี่น้อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อยครับอธิบายรสชาติเท่ของหนังเรื่องนี้ให้เราฟังหน่อยครับ
ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าผมว่า
ครับ ลองดูครับพี่
ผมว่านักแสดงเราก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปฮะเราก็อยากเราก็อยากเท่
ครับ
ครับฮะแต่ว่าการเท่มันก็มีได้เหมือน ตัวดีก็เท่ได้ตัวร้ายก็เท่ได้นะฮะนะฮะทุกคนเท่ได้กันหมดนะครับ
ก็เท่ได้ ครับผม
แต่อย่างเช่นสำหรับผมก็น้อยก็ ก่อนจะรับเล่นบทนี้ผมก็ ผมก็อย่างน้อยขอให้โกนหัวได้ไหมใส่แว่นตาดำได้ไหมอะไรเงี้ยฮะผมจะได้ดูเท่
อืม ครับ อ่าก็อยากเท่บ้าง
ๆครับเราก็
ให้มันเข้ากับรสชาติ
ให้มันเข้ากับธรรมชาติฮะแล้วก็พยายาม
ครับ
build character สร้าง character ให้มัน
ครับ
ให้มันชัดเจนนะฮะบางทีครับครับ
ครับผมมันท้าทายยังไงบ้างกับบทนี้
โอ้
ของพี่ครับ
ท้าทายมันก็ทุกๆบทมันท้าทายหมดนะแต่ว่ามันเป็นการที่แบบเราจะ
ครับ
สร้างอะไรที่ที่เวลาเราอ่านบทบนบนในสคริปต์นะฮะเราต้องดูว่าเราทำอะไรได้บ้างที่มันให้มันให้มันข้นให้มันมีอะไรให้มันลึกนะฮะ
ครับ ครับ
เลยอย่างเช่นถ้าเกิด อย่างเช่นถ้าเกิดฉากที่ผมต้องเข้าไป เข้าไป สถานที่ของไซมอนนะฮะ
อืม
แล้วไปลุยไปไปไปรบกับผู้ช่วยทางลูกน้องเขาอะฮะ
ครับ
ผมก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงดีให้มันมากกว่านั้นผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดผมสามารถ เอ่อชกกับทุกคน แล้วแต่ว่าโป๊ๆหน่อยได้ไหมฮะแบบใส่กางเกงในหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับ มันจะได้ดูแบบว่า
มันจะได้แบบผมเห็นพวกนักสู้พวก เอ็ม เอ็ม เอ เขาก็ชกกันเหมือนกับเหมือนกับเขาใส่ใส่กางเกงในใช่ไหมพวก
ครับ เขาก็ต้องใส่กางเกงในชกเนาะเออ
มันไม่ต่างกัน ผมก็ว่าเอออยากลองทำอะไรแบบนั้นได้ไหมครับมันจะได้หวังว่ามันจะได้ดูเท่
ครับ
ไม่หรอกครับแต่ว่าหวังว่ามันจะได้มีรสชาติอะไรหน่อยนะครับ
ครับแล้วตอนเราดูมอนิเตอร์เท่ไหมพี่
อะไรนะครับ
เท่ไหมครับ
เท่สินะ ไม่หรอกครับ
<laughs>
I don't know ไม่รู้หรอกครับ
ครับ
แต่ว่าก็แต่ว่าก็มันก็มันก็รอดีครับ
ครับผมอ่ะต้องรอติดตามนะ จะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะครับ อีกรสชาติหนึงครับ รสชาติที่สามเดือดนี่อันนี้เป็นใครไม่ได้เลยครับ ยืนเดือดอยู่ตรงนี้แล้ว คุณกรณ์ครับมันเดือดยังไง คุณต้มน้ำเหรอยังไงคุณเล่าสิ
เอ่อได้โจทย์มาจากลียง
ครับ
เขาบอกว่าอยากได้บางอย่างที่เป็นการต่อสู้แบบใหม่
อืม
เราก็เลยโอเคตั้งคำถามว่าอะไรเรียกว่าเก่า
อืม
และอะไรเรียกว่าใหม่
อ่ามันใหม่มันเก่ายังไง
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยเอาโจทย์นั้นน่ะมาขยายต่อ
ครับ ครับ
ในการทำให้การต่อสู้มันโหดร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ
ครับ
มันก็เลยออกมาเป็นแบบเดือดในแบบฉบับของคุณนั่นเอง
ครับ
ได้ยินว่าคุณดีไซน์ตัวละครของคุณเป็นเสือเลยเหรอครับ
เอ่อไม่ไม่ใช่ทุก part นะครับก็แค่เอ่อในส่วนของการต่อสู้เราแค่รู้สึกว่า อยากให้ ตัวละครตัวนี้เหมือนกับเสือที่ขย้ำกวางอยู่
อ่า
เขาจะไม่มีวันปล่อยจนกว่ากวางจะหยุดลมหายใจ
ครับ
ประมาณนั้น
เราก็ดีไซน์ออกมาแบบนี้เลย
ครับ
ซึ่งจะเป็นยังไงต้องรอดูนะครับ อีกหนึ่งรสชาติครับ รสชาติที่สี่ไม่ซ้ำใคร ต้องรบกวนพี่เอกแล้วครับ ไม่ซ้ำใครยังไงครับพี่เอกครับ ตำรวจชั้นผู้น้อยรับจ้างจากมาเฟีย พี่เอกอ่านบทนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็เป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นกันอยู่
อ่า
ก็ตำรวจก็เราเห็นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
ก็ก็แบบนั้นแหละ
ก็แบบนั้นแหละ ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ถือว่าท้าทายสำหรับเราไหมครับพี่เอกครับ
ท้าทายไหมเหรอ ท้าทายในมุมที่ ตำรวจชั้นผู้น้อยรับเงินจากมาเฟียเนี่ยนะไม่ท้าทายฮะ
ครับ ครับ ไม่ท้าทายเลยเหรอครับ
มันธรรมดาฮะเพราะว่าก็เราก็เห็นกันอยู่
อืม ครับ
ครับ
แล้วมันไม่ซ้ำใครยังไงบ้างครับเรื่องนี้
มันไม่ซ้ำตรงที่ผมไม่เคยเล่นเป็นตำรวจ
อ่า
ผม ไม่เคยยิงใคร
ครับ
ผมได้ยิงใครบางคนในที่นี้
นี่
เออวิ spoil ไหมเนี่ย spoil ไปแล้ว
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการระบายอารมณ์เหมือนคุณอนันดาเขาไหมครับ
อ๋อไม่ บังเอิญผมอยู่บ้านเนี่ยผมผมผม
happy
ผมผมผมระบายกับภรรยาได้นะ
<laughs>
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
สอนผมด้วยนะ
อันนี้มันต้องใช้มันต้องใช้เวลาสักแป๊บ
มันต้องใช้เวลาคุณอนันดาแป๊บหนึ่ง
อันนี้ ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นตอนนี้ก็ต้องยอมภรรยาไปก่อน
ครับ มันต้องหล่อหลอมหน่อยเนาะพี่เอกเนาะอ่า
ใช้เวลานิดหนึ่งใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ อันนี้ก็คือไม่ซ้ำใครแน่นอน
ไม่ซ้ำใคร ที่สำคัญที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เข้าเรื่องเข้าราวนะ
ครับ ได้ครับพี่เอก
เราคนไทยเราอยู่กับประเทศไทยเราอยู่กับเมืองพัทยามาเราก็จะชินกับการที่มุมมองต่างๆนานาเราก็จะมองเป็นไทยๆเรา
ครับ ครับผม
เราทำหนัง หนังไทยที่เกี่ยวกับพัทยามีเยอะแยะมากมายเราก็จะไปไหนมากไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่ามัน คือมันมันอยู่ในสายเลือดอะแม้ว่าเราจะพยายามที่จะออกไปจะฉีกจะให้มันแตกต่างให้มันโดดเด่นยังไงเนี่ย
ครับ
มัน มันก็ไม่เท่ากับคนที่เขามาจากที่อื่น
อ่า
และเขามองเข้ามา
มองเข้ามา
เพราะฉะนั้นอันนี้คือความแปลกใหม่ข้อสำคัญคือบางมุมมองซึ่งเขาเป็นคนนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจเราบ้างเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
ครับ ครับ
เราอยากให้วันนี้คุณจะเปิดรับเพราะว่าเราก็ ใช่ไหมประเทศเรากำลังสนับสนุนสิ่งแปลกใหม่
ใช่ ถูกต้องครับ
ที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหม
อ่าเผื่อจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ได้
ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์พัทยาต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหม
ครับ
หนังเรื่องนี้ก็แฮเขาเขาเขาอยากให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์กันใช่ไหมใช่ไหมให้ทั่วโลกได้รู้จักพัทยามากขึ้นในอีกมุมมองหนึ่ง
โอเค นะครับ
ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับอีกหนึ่งรสชาติครับอันนี้เราพูดไปสี่แล้วเนาะแต่เมื่อกี้ออกดู เอ็ม วี จี โอ ดี เนี่ยมันมีอีกรสชาติหนึ่งแทรกขึ้นมานั่นคือรสชาติความแซ่บนั่นเองนี่ให้คริสตินเล่าหน่อยดีกว่านะครับแซ่บมากอธิบายความแซ่บนี้หน่อยคริสตินจ๋า
จริงๆเราในหนังเนี่ยมัน ความแซ่บมันมีหลากหลายรูปแบบอะค่ะ
ครับ
เคยอธิบายไม่เก่งแต่อยากให้ทุกคนอะเข้าไปดูในในโรงภาพยนตร์ว่า
ครับ
ไอ้คำว่าแซ่บเนี่ยมันแซ่บแบบแบบไหน
อืม
เพราะว่ามันมีหลายเลเวลแล้วมันมีรายละเอียดมากกว่านั้น
ครับ
เออ
ต้องเข้าไปดู
เขากำลังบอกว่าเราอะแซ่บเออ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่เราก็ต้องมั่นใจเลยว่าหนูไงคะความแซ่บของเรื่องนี้ เออมันต้องตอบแบบได้ไหม
อ๋อค่ะหนูเองค่ะ
เออ
แซ่บแซ่บมาดูคนแซ่บนะ
เออดูคนแซ่บหน่อยนะนะครับเอาล่ะฟังแล้วอยากจะวิ่งเข้าโรงไปดูซะตอนนี้เลยนะครับปิดเมืองล่า Pattaya Heat ครับ
ออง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  เมื่อกี้ลืมไปนิดหนึ่งเสริมนิดได้ไหมที่บอกว่าความแปลกใหม่เนี่ยคือเมื่อกี้อยากจะแทรกและกลัวจะ
ได้ครับได้ครับ
อยากจะขัดจังหวะน้อยแต่ว่าไม่
ได้ครับ
คือเรื่องนี้นอกจากที่พูดไปแล้วแปลกใหม่เนี่ยแปลกใหม่อนันดาเนี่ยนะเป็นตัวร้ายเป็นมาเฟียนะ
ครับ อืม ครับ
แปลกใหม่ที่สุดเนี่ยเราเห็นมาแล้วเสริมนิดหนึ่งได้ข่าวว่าจริงๆน้อยอยากแบบว่าเนเก็ตเลยใช่ไหมเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ค่อยให้หรือยัง ไงเนี่ย
อะไรนะฮะ
ไอ้ที่ฉากต่อสู้นั่นน่ะ
อ๋ออ๋อต่อสู้
ฉากที่คุณใส่กางเกงในน่ะ
เออ
อ๋อฉากกางเกงใน
น้อยน้อยไม่อยากใส่ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อตอนแรกเราอยากโป๊เลยฮะใช่ใช่ครับ
นั่นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากอยากจะมาชวนเปิดประเด็นว่าถ้าวงการหนังเราเปิดกว้าง
ครับ อืม
มากกว่านี้ไปเรื่อยๆให้อิสระเต็มที่เราจะเห็นน้อยไม่ต้องใส่เกงในเลย
ครับ อาจจะเห็นคุณน้อยเนคเก้
ในเรื่องต่อๆไป อ่านี่แปลกใหม่
แก้ผ้าเล่นได้เลย
นั่นดินั่นดิ
อีกนานไหมครับพี่น้อยครับ
มันยิ่งใหญ่มากครับ
ส่วนตัวแล้วเราประทับใจซีนนั้น
ครับ
ใช่ใช่
มากอันนี้พูดเล่นๆนะเรื่องเรื่องแก้ผ้าเรื่องอะไรพูดเล่นๆแต่ว่ากางเกงในน้อยสวยมาก
ครับ ประทับใจ
อ๋อใช่ครับแล้วก็
นี่ ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
เท่เท่สุดๆเท่สุดๆ
เท่สุดๆแปลกสุดๆแซ่บสุดๆเดือดสุดๆแน่นอนนะครับเรื่องนี้สุดท้ายครับให้แต่ละท่านฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้กันสักเล็กน้อยดีกว่าอ่ะเริ่มที่พี่น้อยก่อนเลยครับ
ก็แบบ ไม่ฮะมันก็เป็นเรื่องที่พวกเรานักแสดงพวกเราเวลาเรา เล่นหนังนะฮะเเราเราอยากสร้างในสิ่งใหม่ๆนะที่คนไม่เคย เห็นมาก่อนครับ
ครับ
เราอยากได้เจอค้นพบกับบทใหม่ๆที่ท้าทาย เราได้ว่าพวกเราก็ทุกคนก็ได้เจอแล้วในหนังเรื่องนี้ฮะเลยเลยเลยช่วยมาชมพวกเราในในในสิ่งที่คุณอาจจะหวังว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมพี่น้อยครับคุณก๊อตครับ
ก็อยากให้จริง ๆ ตอนผมรับเรื่องเรื่องนี้เนี่ยผมเห็น cast ผมว่าคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
เฉพาะ cast ผมก็ว่าคุ้มแล้วสำหรับการดูเรื่องนี้
ครับ
ติดตามกันเยอะๆครับ
ติดตามครับ
ขอบคุณครับ
พี่อนันดาครับ
ครับ
ทำไมอึ้งไปครับพี่
ร้อนร้อนสมองมัน
สมองมัน
<laughs> สมองมัน
มันเดือดเหรอ
มันมันมันอื้อไปเลย
เออ
ไม่ก็จริงๆแล้วผม ผมรับเรื่องนี้เพราะว่า บทเนี่ยแหละครับผมรู้สึกว่านานๆทีเราจะเจอเรื่องที่มันจะ approach เนื้อหาแบบนี้ที่มันแบบ unique จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนอย่าไปคิดมากเว้ย
ครับ
มันคือ at the end of the day มันก็คือการดูหนัง
อืม
คืออยากให้ enjoy ครับ
ครับ
แล้วก็เปิดเปิดอกเปิดใจหน่อยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่านานๆทีเราจะได้เจออะไรที่มันแบบ unique และแปลกอย่างนี้นะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันสะใจแน่นอนครับ
ครับ นี่
ครับสนุกแน่นอนครับก็ enjoy ครับ
ครับผม ขอบคุณครับคริสตินครับ
ค่ะตามที่พี่ๆได้บอกมาเลยนะคะก็ฝากด้วยนะคะปิดเมืองล่า
ชอบ
Pattaya Heat ค่ะ
จ้าพี่เอกครับ
ฝากฝากไว้นิดนึงนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราชินกับการดูหนังไทยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ารสชาติอาจจะแปลกสักนิดนึงก็อยากให้เปิดใจนิดนึงนะว่าว่าว่าหนังแบบนี้มันก็น่าสนใจได้เราอาจจะชินกับเรื่องที่เราคุ้นๆกันอันนี้มันมันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นสไตล์ด้วยนะผมผมผมใช้ keyword ที่ผู้กำกับเขาบอกผมตอนที่ผมถามเขาว่าถ้าให้พูดสั้นๆว่าหนังเขาเนี่ย รสชาติมันจะเป็นยังไงเขาพูดสามคำเขาบอกว่า stupid Funny stupid but cool
อืม
ซึ่งพอฟังอันเนี้ยผม get เลยเพราะฉะนั้นมันตรงกับที่จอยบอกว่าเฮ้ยแม่งหนังเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยโคตรมันเลย
ครับ ครับ
คำว่าหนังเหี้ยอะไรเนี่ยมันมันพูดกันมากเลยในในกอง เพราะว่าเราจะเซอร์ไพรส์มากในแต่ละซีนแต่อะไรเซอร์ไพรส์จากตอนอ่านบทแล้วเซอร์ไพรส์ตอน read through แล้วเซอร์ไพรส์หน้าเซตอีกเซอร์ไพรส์แม้กระทั่งตอนมา edit อีกต่างๆนานาเนี่ยเพราะฉะนั้นลองเปิดใจกว้างๆว่ามันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งซึ่ง จะขยับวงการหนังไทยขึ้นไปได้ไม่มากก็น้อยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สุดท้ายครับ คุณระยองครับ